ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั่วประเทศทั่วโลกที่เคารพรักยิ่งครับ วันนี้นี่เจอกันเช้าวันเสาร์ครับพี่น้อง นะครับเช้าวันเสาร์ การจราจรพี่น้องก็เห็นแออัดยัดเยียดนะครับ นี่กำลังถ่ายทำอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับพี่น้องเมื่อวานนี้อยู่จังหวัดตรังจังหวัดกระบี่วันนี้มาสุราษฎร์ธานีไม่ใช่ว่าจะร้อนวิชาอะไรแต่ภารกิจเร่งด่วนนะครับวันนี้ ภารกิจเร่งด่วนมาส่งกำลังใจ ไปให้น้องๆนิสิตนักศึกษาเยาวชนคนกล้า ที่ลุกขึ้นมาล้มล้างความอยุติธรรม ที่มันปกครองบ้านนี้เมืองนี้ นะครับ ขอส่งกำลังใจ และก็ขอส่งเสียงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะครับ ส่งเสียงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เลิกพรกฉุกเฉิน ใช้พรบโรคติดต่อ นะครับมันไม่ใช่ภาวะการสงครามไม่ใช่ภาวะการจลาจลในประเทศไทย ที่มาจะใช้พรกฉุกเฉิน ใช้อำนาจจนเพลินตั้งแต่ม.44 เป็นต้นมาตั้งแต่ปฏิวัติมา อย่างครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเลิกเพื่อนำพาประเทศไทยเข้าไปสู่ระบบการปกครองที่ถูกต้อง นะครับถ้ายังมีพรกฉุกเฉินการทำมาค้าขายต่างประเทศจะมาติดต่อเขาก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยว่าประเทศไทยมันน่าจะมีภาวะการสงครามหรือภาวะการไม่สงบ พลเอกประยุทธ์จะต้องนำความสงบกลับมาสู่ประเทศไทยโดยเร็วโดยการเลิกพรกฉุกเฉิน นะครับ แล้วใช้พรบโรคติดต่อเพิ่มข้อที่ห้ามเข้าไปมันยากอะไรในสภามีก็ตรากฎหมายสิ ไม่ใช่ว่าอ้างพรกฉุกเฉินมาเพื่อควบคุมโรคแต่เพื่อรักษาเก้าอี้รักษาเก้าอี้ทรราชรักษาเก้าอี้เผด็จการ มันทำให้ประเทศชาติเสียหายประชาชนเดือดร้อน นะครับ เพราะฉะนั้นขอส่งกำลังใจไปยังนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศไทย ที่วันนี้ได้ไปร่วมชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแม้จะมีพรกฉุกเฉินแต่พี่น้องก็ไม่กลัวแล้วครับมันเป็นพรกฉุกละหุกเป็นพรกที่ไม่ปกติ ตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาฐานเก้าอี้อำนาจ ของเผด็จการ นะครับ วันนี้นะครับพี่น้อง เหตุที่มาถ่ายทอดที่กลางถนนก็เพราะว่าอยากจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า โควิดที่ว่านี่มันไม่ร้ายแรงอย่างที่คิดแหละครับ พี่น้องจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นตอนที่ปิดกรุงเทพปิดประเทศ พี่น้องประชาชนคนเหนือคนอีสานทั่วสารทิศรีบกลับบ้าน หมอชิดสายใต้หัวลำโพงคนแน่นหนาสาหัสทีเดียวเพราะต่างคนต่างรีบกลับบ้านหลายคนมาทำนายทายทักว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นการแพร่โควิด อย่างเต็มประเทศเป็นแสนเป็นล้าน แต่ที่ไหนได้ล่ะครับ สถิติโควิดที่ผ่านมาก็ตายกันไม่กี่คนป่วยกันไม่กี่คนก็รักษาหายกันแล้วแต่รัฐบาลพยายามสร้างความแตกตื่นสร้างความโกลาหลให้พี่น้องประชาชนมั่วจับตัวกันไม่ติด นะครับ สถิติอุบัติเหตุนะครับพี่น้องที่ต้องมาถ่ายทำให้พี่น้องเห็นรถเพราะอะไร ประเทศไทยมีสถิติอุบัติเหตุอันดับ9ของโลก ตายชั่วโมงละ3คน นะครับเฉลี่ย ตายปีละ 22,491 คน นะครับ เฉลี่ยคนไทยเนี่ยตายปีละ 22,491 คนด้วยอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างเดียว ค่าเสียหายต่อปี500,000 ล้าน มันได้แรงกว่าโควิดไหม โควิดเนี่ยไหนล่ะพี่น้องพอรู้จักป้องกันมันก็หายนะครับแต่ถ้าตายวัน9คน10คนตายวันละ4คน5คนมันน่าจะกลัว แต่รัฐบาลพยายามสร้างความกลัว สร้างความกลัวเพื่อให้พี่น้องรวมตัวกันไม่ติดมันจะได้กัดกินประเทศมันจะได้ทุจริตคอร์รัปชันทุจริตอำนาจสร้างความอุบาทในประเทศ พอแล้วพลเอกประยุทธ์ออกไป ลาออกไปเลย นะครับท้ากันอย่างนี้ล่ะ 7-8 ปีแล้วผมไม่ได้เกลียดชังพลเอกประยุทธ์เป็นการส่วนตัวแต่ทำชั่วมากกว่าความดี ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแต่คนโกงทั้งนั้น พอเข้ามาเปิดโปงความโกงมึงจับเข้าคุก มันมีที่ไหนวะ นะครับ ขอบคุณมายังพี่น้องประชาชนที่จะไปร่วมกันวันนี้แสดงพลังอย่างสันติวิธี จอมพลไม่ใช่คอมนะครับพี่น้องจำไว้ด้วย ไม่ใช่คอมแต่เป็นผู้ที่รักษาความเป็นธรรมเป็นผู้ที่จะมาเป็น นะครับ หัวหมู่ในการทะลุทะลวงโค่นเผด็จการเอากันอย่างนี้แหละครับ เพราะมันปฏิวัติมาหลายครั้ง ตั้งแต่สมัยไหนก็แล้วแต่อ้างว่านักการเมืองโกงอย่างนั้นอย่างนี้ที่แท้มึงก็ไปเอานักการเมืองอัปรีมาเป็นพวกมาเข้าพรรค ไอ้พรรคนรกที่มันตั้งในรัฐบาลนั่นแหละตั้งใกล้ๆทำเนียบนั่นแหละ ลาออกแล้วสี่กุมารนั่นน่ะ ออกมาดิว่ามันเป็นอย่างไรสี่กุมารต้องออกมาเปิดเผยว่ามันสลับซับซ้อนยังไงมันโกงกินยังไงมันอุบาทชาชั่วกันยังไงแม้กระทั่งตุจีนพลังประชารัฐเกือบพันล้านมันไม่มีความผิดธนาธรง่ายเงินกู้พรรคมันผิดมันยุบพรรคไอ้สารเลว นะครับผมไม่อยากจะใช้คำหยาบ แต่ มันทำบาปกับพี่น้องประชาชนจนผมทนไม่ไหว เอากันอย่างนั้นล่ะหลายคนต่อว่าผมมา แต่เฮ้ย จอมพล มึงด่าแต่คนอื่นมึงทำอะไรบ้างวะ มันถามนะครับ ขอบคุณที่ถาม แม้ผมยังไม่มีโครงการไปทำนั่นทำนี่ให้พี่น้องประชาชนแต่ผม ได้ตรวจสอบพวกฉ้อฉลปล้นชาติ เป็นกระบอกเสียงแทนพี่น้องประชาชน ว่าเราเสียภาษีภาษีเรากลับคืนสู่พี่น้องประชาชนมากมายแค่ไหนมันโกงกินไปเท่าไหร่อย่างเมื่อวานผมเติมน้ำมัน500เสียภาษีไปแล้วเกือบ50 บาท นะครับนี่ภาษีของชาติของทุกคนซื้อข้าวสารซื้อน้ำตาลน้ำปีซื้อน้ำปลาอะไรก็แล้วแต่ละเสียภาษีหมดแต่พี่น้องไม่รู้ เหมือนกับยุงกัดเรานั่นแหละครับ ตอนยุงกัดเราไม่รู้นะรู้ยุงกินอิ่มแล้วยุงหนีไปแล้วนี่ก็เช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นนะพี่น้องประชาชนลุกขึ้นมาป้องกันประเทศลุกขึ้นมาป้องกันสิทธิ์ของตนเอง นะครับ ไม่ใช่พวกนั้นจ่ายกันสบายเลยรถประจำตำแหน่งคันใหญ่โตบ้านคันใหญ่โตไปไหนไปต่างประเทศเหมาเครื่องบินแต่พี่น้องเมื่ออายุ60 ปีได้วันละ20 บาท เดือนละ600มันน่าน้อยใจมันน่าเจ็บใจเกิดเป็นพลเมืองไทยสวัสดิการก็ไม่มี มันให้บัตรพลังประชารัฐแต่ละทีก็กดได้300 400ถ้ามันจริงใจกับพี่น้องประชาชนทำไมต้องไปกดอ่ะ ไปเบิกที่อบต.เอามาใช้ที่ไหนก็ได้ใช้ไปคูปอง ไปซื้อของตามร้านค้าพ่อค้าแม่ขายชาวไร่ชาวนาขายผักขายอะไรก็แล้วแต่เอาคูปองไปจ่าย แล้วคูปองนั้นก็ไปเบิกที่อบต.เทศบาลก็ว่ากันไปบ้านผู้ใหญ่กำนัน นะครับ แต่นี่มันต้องการให้เข้าบริษัทยักษ์ใหญ่ ออกบัตรพลังประชารัฐไปซื้อที่ร้านมันมันก็ดูดกลับคืนหมด พี่น้องประชาชนอย่าหลงกลมัน ต่อไปยังคนที่ว่าจอมพลอีก มึงทำอะไรบ้างดีกว่าเพื่อน ก็เมื่อเพื่อนมาทำอัปรีต่อชาติย่ำยีพี่น้องประชาชนเราก็ต้องมาปกป้อง นะครับตอนนี้กำลังจะไปขับไล่มัน ตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติเพื่อกวาดล้างคนโกงนี่คือภารกิจ อย่างน้อยที่สุดแม้ผมจะไม่มีนโยบายเหมือนรัฐบาลสร้างถนนหนทางนะครับ แต่ผมไม่เคยไปทำลายชาติไม่เคยสร้างความอุบาทชาติชั่วไม่เคยกดหัวประชาชน นะครับผมไม่ถือสาแล้วครับพวกที่ว่านี่เพราะว่ามันกินน้ำล้างเท้าเผด็จการ ผมลองโพสต์ไปในกลุ่มไอ้ สุราษฎร์ธานีเกาะสมุยผมรู้ว่ากลุ่มเทพเทือก บ้านเทือก มันก็เลยโมโหนะสิผมไม่ว่าแล้วครับพี่น้อง เราจะตายจากกันอีกต้องสร้างคุณงามความดีอย่าไปนับถือมาเถิดนะครับเอาความดีความจริงเป็นที่ตั้ง ไม่ต้องไปถือขาเผด็จการไม่ต้องถือขาประยุทธ์ไม่ต้องเชียร์ เห็นไหมประยุทธ์ทำอะไร สุเทพบอกว่าถูกหมด มันมีที่ไหนล่ะครับมันต้องออกมติมาเตือนตอนนี้พี่น้องประชาชนชาวปากใต้ ชาวปากใต้สวนยางพาราได้รับความเดือดร้อนโลละ10 กว่าบาทสุเทพมันเคยออกมาเรียกร้องประยุทธ์บ้างไหมไอ้พรรคประชาธิปัตย์เคยออกมาเรียกร้องบ้างไหมสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ย ประชาธิปัตย์ตัวดีลาออกจากสสมากองว่าประเป่านกหวีดประเทศเลยชิบหายนะครับ เอาว่ากันอย่างนี้แหละครับใครจะฟ้องก็ฟ้องไป ผมไม่ได้เกลียดเป็นอคติส่วนตัว ไม่อยากจะมายืนตรงนี้แต่เมื่อไม่มีใครมาทำหน้าที่ตรงนี้ผมจำเป็นจะต้องมา นะครับไม่ใช่ว่ากล้า บ้าหาระหำแล้วครับแต่เราสู้กันด้วยเหตุด้วยผลใช้คู่หาฆ่าเผด็จการ รับเงินมันมานะครับอย่างที่สมุทรปราการมีการเลือกตั้งซ่อมอะรับเงินมันมาเยอะๆแต่ไม่ต้องเรียกมันเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งแม่มันไปเลย นะครับ โอ้ผมโมโหพูดอะไรไม่ออกเช้านี้นี่ นะครับก็อยากจะมากราบเรียนครับพี่น้องว่าโควิดมันไม่ร้ายอย่างที่คิด แต่รัฐบาลพยายามบิดเบือน นะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนร้ายแรงกว่านะครับวันนี้ก็ส่งเสียงกันแค่นี้แหละครับพี่น้องพอโมโหมันพูดไม่ออก นะครับจอมพลไม่ได้อคติต่อใครไม่ได้เป็นคอมจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างมั่นคงตรงไปตรงมาเสมอต้นเสมอปลายจนตายถวายชีวิต นะครับ เอาละครับวันนี้นี่ ส่งเสียงให้กำลังใจกันแค่นี้ ขอให้พี่น้องเดินทางพักผ่อนด้วยความปลอดภัยนะครับทำภารกิจอันใด ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองคุณพระคุณเจ้าจงข้าคุ้มครองธรรมาค้าคล่องเงินทองมากล้นทุกท่านทุกคนทั่วโลกทั่วไทยครับผมสวัสดีครับ